รถถัง Valentine คือรถถังอังกฤษในยุคสงครามโลกครั้งที่ สอง ถูกออกแบบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด โดยบริษัท Vickers Armstrong เพื่อเป็นรถถังสนับสนุนทหารราบที่เน้นเกราะหนาและความทนทาน มันมีน้ำหนักราว สิบหก ตัน เกราะหนาถึง หกสิบห้า มิลลิเมตร ติดปืนหลักขนาด สอง ปอนด์ ก่อนพัฒนาเป็น หก ปอนด์และ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรในรุ่นหลัง แม้ไม่เร็ว แต่เชื่อถือได้สูงและซ่อมบำรุงง่าย Valentine เข้าร่วมรบในสมรภูมิแอฟริกาเหนือ รวมถึงแนวรบด้านตะวันออกของรัสเซีย โดยสหภาพโซเวียตได้รับไปใช้กว่า สามพันเจ็ดร้อย คัน ผ่านโครงการเลนลีส ตลอดสงครามมีการผลิตมากกว่า แปดพัน คัน และยังมีรุ่นพิเศษอย่าง Valentine Bricklayer และ Valentine ดี ดี ที่สะเทินน้ำสะเทินบก แม้มันจะไม่ใช่รถถังที่ทรงพลังที่สุด แต่ Valentine ได้พิสูจน์ว่า ความภักดีและความทนทาน คือคุณสมบัติที่ทำให้มันยืนหยัดจนสงครามสิ้นสุดครับ